ทายตัวละครนารูโตะที่ยากที่สุดในโลกอุจิวะกายหงิดปะทะโฮคาเงะรุ่นที่ ยี่สิบแปด อุซุมากินารุเบะ พี่ไหวกับผมเหรอ
มาดิน้อง
จริง
ไม่ชัวร์ป่ะมันเล่นกับพี่อ่ะ
โอเคแต่ลงก่อนเดี๋ยวโต๊ะหักดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ เพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเกี่ยวกับนารูโตะเนี่ยกายหงิดแม่งโคตรจะ number one number ตึงแต่ในสุดผมก็พบเจอคู่ต่อสู้ที่พอจะต่อกรกับผมได้พี่เป็ดเป็นหนึ่งในผู้คนที่อ่านมังงะนารูโตะจนจบดูอนิเมะนารูโตะจนจบครับ
มึงอายุเท่าไหร่อ่ะ
ผมอายุ ยี่สิบหก ปีนี้
ก็คือตอนพี่อ่านนารูโตะกายน่าจะเพิ่งเล่นแบบเลิก โอเคเปล่า
<laughs> โอเค
อืม
ไอ้เป็ดก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับนารูโตะลงช่องด้วย
ใช่ใช่ใช่คือชอบนารูโตะมากชอบนารูโตะกับวันพีซจริงๆวันพีซดูคลิปอยู่นะ
อ่ะ อ่ะเป็นไงครับ
ไม่น่าเอาไอ้กิจไปหรอกน่าเอาพี่ไป
เฮ้ยเฮ้ยเปิดแรงเปิดกันแรงเกินอ่ะอันเนี้ยมาเลยเนี่ยคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อสุดแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะพี่เป็ดมีความเบียวนารูโตะพอๆกับผม
เออ เออ
อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันเวลาผมเล่นเกมกับพี่เป็ดอ่ะสมมติเกมไหนมีตัวที่มันมี skill แยกร่าง
อ่าอ่าอ่า
พอพี่เป็ดกด skill แยกร่างปุ๊บพี่เป็ดจะพากขึ้นมาทันทีอุซุมากินารูเป็ดก็ไทยก็มาร่างโอ้โหเฮ้ตับตับตับ
มึงเป็นงั้นเหรอในสกรรม
ไม่ทุกคนเห็นหมด
ไม่เราต้องแบบเนี้ยอันนารูโตะ
เออซาสึเกะ
ซาสึเกะมึงก็พอกูเลยกาย
โอเคสมน้ำสมเนื้อสุดจริงๆ part นี้มีรางวัลพี่เห็นโมเดลบ้านผมป่ะเรซินวันพีซซึ่งถ้าเกิดพี่เอาผมลงอ่ะพี่อยากได้ตัวไหนพี่ให้ทีมงานไปขนมาเลย
อ๋อโมเดลอ่ะ ใช่เหรอ
เอออันนี้พูดจริง
จริงเหรอ
พี่อยากได้ตัวไหนพี่ไปขน
เฮ้ยกายหงิดมันของจริงเหรอวะ
หนึ่งตัวหนึ่งตัวนี่ราคาขี้หมูขี้หมาต้องมีสองหมื่นอ่ะแพงสุดห้าหมื่นถ้าพี่ชนะผมพี่
ใช่เหรอ ตัวเท่าไหนตัวเท่าไหน
ก็มันมีตั้งแต่ไซส์เท่านี้จนแบบไซส์เท่านี้
อยากได้ตัวเท่าหนวดขาวอ่ะ
อ๋อได้ได้
มีเหรอ
มีถ้าพี่เอาผมลงพี่ไปขนได้เลยวันไหนทีมงานว่างไปได้เลยครับ
เฮ้ยไอ้กายดี
ขนเองขนเองด้วยนะ
เออแต่ขนเองนะยี่แม่งหนัก
ไม่เป็นไรเรียกรถได้แต่คิดดีๆคิดดีๆใช่เหรอแล้วถ้าแพ้อ่ะ
อ่ะอันนี้ให้จริงนะไม่ได้โมนะไม่มีพูดกันหลังกล้องนะคิดดีแล้ว ให้เป็ดแพ้เหรอนี่เราอยู่ที่บ้านให้เป็ด
อ่าครับผม
ยกน้ำหนักด้วยลูกน้ำหนักที่มากที่สุดเอาแบบหัวโล้นเลยพี่ โอเคนะงั้นเริ่มเลยดีกว่าโอเคนะพี่
คิดดีแล้วนะ
อาดิวคิดดีแล้วเออ
คิดดีแล้วนะอ่ะแล้วถ้ามึงแพ้กายต้องยกได้ป่ะยกได้ดิ
อ่ะได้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 
อ่ะโอเคโอเค
ให้ทั้งของทั้งวันแล้วก็ยกด้วยถ้าพร้อมแล้วลุยเลยพี่เอาอยู่ฝั่งไหนไหมใกล้กระดิ่งไหมอ่ะผมต่อให้ละกัน
เฮ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่ไรน้องแฟร์แต่แต่นี่คือไม่เตรียมนะไม่ใช่
โอเคไปไป ไม่มีไม่มีไม่มีรู้ไม่มี
ไม่ใช่แบบทีมงานมาเห็นพี่ดูคลิปวันพีพี่ไม่คิดไอ้กายมันตอบได้แปลกมันไวเกินหรือมันมันเซ็ตไก่เหยาเตรียมมาวะ
โอ้ ใครๆก็รู้ว่าผมติ่งการ์ตูนแต่วันพีพี่ว่าผมตึงไหมล่ะนารูโตะผมตึงกว่า
อ่ะเดี๋ยวรอดูรอดู อ่ะ วันพีคือได้เยอะนะ
เยอะแล้วอันนี้คือตึงกว่าเผื่อแบบปุ้ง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 พี่แบบยืนเป่า เอากูทำอะไรเหรอ
เดี๋ยวรอดู แต่จริงจังอ่ะจริงจังเลยนะ
อันนี้ไม่คอนเทนต์จริงจังอ๋อโอเค
โอเค ความฮาอาจจะน้อยนะครับทุกคนเพราะผมจริงจังผมจะโชว์ให้ทุกคนดูว่าผมเนี่ยทายาทรุ่นสุดท้ายของอุซุมากิ
ถึงเวลาโชว์ของ เกส
นารูโตะกับพ่อกูเองกินกินก๋วยจั๊บด้วยกันทุกวันนารูโตะ
พร้อมยัง
มา
มากดก็เหมือนวันพีชเลย
ยังยัง
โอเค เอาช่างไอ้กายมึงอย่าให้กูอย่าเสียสมาธิดิเฮ้ยดูดิสมองพี่กำลังมาเดี๋ยวกูลืมหมดกูว่ากูท่องมา
เอ้ย ไอ้ช่องมาด้วยเหรอเกินไปเปล่า
อ่ามาพร้อม
มาเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ผมกลัวเกมไม่ตึง ขอสตาร์ทตรงนี้แล้วกัน
มึงตรงนั้นเนี่ย
ระวังหัวทิ่มนะพี่อายุเยอะแล้วพี่เป็ดอายุเยอะแล้ว
กูปีนต้นไม้ให้ เฮ้ยกูอยู่บนต้นไม้ได้
โอเค
เฮ้ยกูลงไงวะ
ลงไปช่วยพี่เป็ดก่อน
พี่คนแดงเต็มต้นเลย
โอเคเราได้ เฮ้ยเก่งกูเนี่ยหัวจริงเลยมา
สามสองหนึ่ง
โอ้ยยี่ห้อแรกคนง่ายเลยตัดจบแล้ว
มินาโตะ
โอ้โห
โฮคาเงะรุ่นที่สี่
โอ้หนึ่งแต้มไปไอ้นัดเป็ด
ไอ้ต้องต้อง ต้องบอกนามสกุลว่าเอางี้
ไม่ต้องแค่ชื่อแค่เราแค่บอกให้เรารู้ก็พอแล้วเอาไปก่อนแต้มหนึ่ง
เอาเอา เอาโอเค
มินาโตะเป็นคำตอบที่ผิดครับ
เดี๋ยวนะ
ตอบดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นานานารุโตะ
แล้วตอบเป็นคำตอบที่ถูกครับ เดี๋ยวจะเฉลย
กูกูคิดว่ามินาโตะเหมือนกันพี่ ผมคิดว่ามินาโตะ
เฮ้ยมึงไม่ได้จริงจังนี่หว่ามึงเอาฮา มึงเอาฮา
จริงจัง จริงจัง
ภาคไหนนาโตะอะไรไว้จอน
กูคิดว่ามินาโตะ
ตอนไหนอะ
ตอนไหนเนี่ยแจ๊บ
ตอนที่มันไปนี่ไงไปต่างโลกไง
โอ้โหภาคโอ้โหภาคไหนอะน้อง
ก็ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกัน
ไปต่างโลกไหนอะ
ผมไม่เคยเห็นนะโอ้ยจอด
ไปไม่ได้แอนแมนนะไปแบบควอนตัมอะไรอะน้อง
มันเป็นมันเป็น The Movie เหรอ
น่าจะเป็น The Movie
โอ้โหดูไม่ได้ดู
คือผมไม่ได้ดู The Movie เหมือนกัน
เหมือนกันตังไม่พอกูดูแต่ภาคหลัก
แต่ แต่แต่ถ้าเมื่อกี้ผมกดก่อนผมก็เอามินาโตะ
นารูโตะวะ
โอเคนะหนึ่งนะหนึ่งศูนย์นะ <laughs> ก็ไม่ได้ตึง
ไอ้มีกี่ข้อ
กี่ข้อยี่สิบโอเคอ่ายังพลิกได้
ยี่สิบ อย่างน้อยกูไม่ขอแบบสิบเก้าตอนหนึ่งมาได้กินกูสบายใจ อย่างน้อยขอแบบสูสีเข้าแพ้อะ
ไอ้กินนี่นอนอยู่ตอนนี้แล้วก็โอ้
เออสงสารมัน
โหอยู่
ต่อไป
โรจิมาลุ
แล้วไอ้เจ้าถึงบอกยากในโลก
มึงอย่าบอกว่าอิทาจิกูกูเลิกอ่ะ
โอโรจิมารุเป็นคำตอบที่ผิดครับ
อ้าวตุยเหรอ
กูต่อได้ป่ะ
ไอ้คือผมคิด
ได้
นางาโตะ
นางาโตะเป็นคำตอบที่ถูก
เออเออเออ เฮ้ยเป็ดแม่ง
อ๋อ
อ๋อมึงเอาสี่ผมออกไอ้
มันมีสี่ด้วย
คุณตี
อ๋อโอเคเริ่มจับทางได้แล้วเอ้ยกายหงิดก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ไอ้หนึ่งเท่าอยู่เดี๋ยวหนึ่งเท่าอยู่
เอาหัวของจริง
อ่าเหลือสิบแปดข้อ
ไม่ได้เหมือนไอ้กิจนะมันเป็นแค่พ็อปอะของอะ
เออแม็กกี้รอบสองปี ไอ้กิจไม่กดเลย
สามสองหนึ่งไป
ไอ้แม่นารูโตะชื่ออะไรวะอ่ะเอาเป็นว่าแม่นารูโตะคุซุนะคุซุนะ
เฮ้ยต้องมี
ชิซุนะเป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอ้า
ซากุระ
ซากุระก็แย่นะพี่นี่มันแดงแต่เลย
อ้าวไม่แน่ ไม่แน่อาจจะยอม
ซากุระเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ไอ้เพื่อนร่วมทีมใหม่ของซาสึเกะ
คาริน
คาเรนคารินคาอะไรสักอย่าง
คารินเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ฮะ
แมน
ใบใบครับเปล่า
ผมเอาคำใบ้เพิ่มอะไรให้เป็ดเอายัง
เฮ้ยขออีกคนอ่า
เอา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 
เฮ้ย ฮินาตะ
เฮีย
ไอสัตว์ผู้หญิงก็มีไม่กี่ฮินาตะ
เฮียตัง
นาตะเป็นคำตอบที่ผิดครับ
มึงไม่ต้องบอกไอ้จะซ้ำตัวละครทุกตัวเลยเนี่ย
ซึนาเดะวัวซึนาเดะ
ซึ่งนั่นเป็นคำตอบที่ผิดครับ
อ่ะมึงตอบเลย
กลัวคำใบ้เพิ่ม
เอาเอาคำใบ้มาเปล่า
โอโอเคครับไม่ครับ
ยากสุดในโลกจริง
ลิน
ลิน ไม่ใช่ลินลินมันผมดำป่ะ
ลินเป็นคำตอบที่ผิดครับ
กูรู้เลย กูไม่รู้ชื่อกูรู้แล้ว
ไอตัวที่อยู่แก๊งโอโรจิมารุ
เออไอตัวเป่าปี
<laughs> เออเป่าคุย
ไอตัวเป่าปีเป่าคุยอะ
ห้าองครักษ์ของโอโรจิมารุ
เฮ้ยต้องมีชื่อดิน้องชาย
ต้องมีชื่อด้วยเหรอ
เออ
อันทาคุยะ
เกือบถูกแล้วชื่อที่กายพูดอะเกือบถูกแล้ว
เออ ฮารุมิ
<laughs> ทางุยะทางุยะทางุยะ
ไอ้สามอัน
ผิด
ไม่ถูกเลย
ผิดหมดผิดหมด
ทาฮาระ
ผิด
กูยอมข้อนี้
กูยอม
ทายูยะ
โอ
อ๋อไอ้ควายเอ้
้
ย
ใช่ป่ะตัวคุย
เออตัวคุยอยู่แล้วโอ้โมคะไปหนึ่งข้อว่ะ
ใช่
โอ้
โมอย่างดีตัวตึงนารูโตะอุจิวงอุซุมากิโฮคาเงะตอบชื่อไม่ถูก
ตัวคุยมัน ไม่ใช่มันตัวประกอบ
แต่ก็กรอบๆอยู่
เออมันกรอบเกิน
นี่แฟนตัวยงเราโตจริงกันไหม
อะไรนะ
เปิดกันแรงเกินไปไหม
เอาพี่ก็บอกว่าพี่แฟนนารูโตะพี่ไม่ได้แฟนทายุยะ ก็กูดูนารูโตะ
เรื่องเราโตเรื่องเราโตไง
นารูโตะมันไม่ได้สู้ไงกูดูแค่คนที่นารูโตะสู้
อ๋อเรื่องเราโตสู้
อันกูดู กูดูแค่คนที่อุจิวะสู้
เออ
เอาไปต่อไปต่อ
สามสอง
อ่าได้ไม่เป็นหน่อย
หนึ่ง ไป
ซาสึเกะมึงบอกว่ายากสุดในโลก
ซาสึเกะเป็นคำ
จอก
ไม่ใช่
ตอบที่ผิดครับ
ฮะ อุจิวะสักตัว
พี่รู้ว่าใครอ่ะ
อ่ะใครใคร
น้องมาดาระที่ตาย
อ๋อ
แต่พี่ไม่รู้ชื่อเพราะมันออกมาน้อยเกินอุจิวะ
ขออนุญาตโดอิสึดะ
ใช่ป่ะใช่
อุจิวะอิซึนะเป็นคำตอบที่ถูกครับ
ข้อนี้ผมขอไม่เอาคะแนนเพราะผมเอาความคิดที่เป็ดมา
เฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรน้องชายเอาไปก่อน
เอ้ยไม่ไม่พี่เดี๋ยวมันจะไม่ถูกสีเว้ย
ไม่ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าพี่ต่อให้ละกัน
อ่า อันอ่ะได้ได้อันเอามาหนึ่งคะแนน
อ๋อตัวตึงอุจิวะ
เออ
เพราะอยู่ในอุจิวะเลยรู้
เอารู้หมด
เฮ้ยของจริง
รู้หมดแสงอุสาอุจิวะแล้วมีตาด้วย
เฮ้ยของจริง
ก็อยากโดนขึ้นนำไหวชอบอยู่สูงกว่าเลยทุกคลิปเลยเนี่ย
อุจิวะเชียร์เลยเมื่อกี้ยังมองซาสึเกะอยู่เลย
ตัวต่อไปสามสองหนึ่ง
ไม่เหลือใครจะไปรู้ชื่อไอ้ ไอ้ลิงอัญเชิญของไอ้รุ่นที่สามกูยอมซารุโทบิ
ซารุ
ซารุเซต
ซารุเชจิ ซารุ
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
หมอคงวะ
ซุนโกคู
เอาซุนโกคู
ผิดครับ
กูยอม
โกฮัง
ถ้าเราตอบชื่อกูยอม
ผิดครับ
ฉายาฉายา
ลิงบาบูน
กระบองเหล็ก
กระบองเหล็กไม่ใช่ไหม
ใช่
กระบองเหล็กผิดครับ
ราชาวานอน
เฮ้ย
เฮ้ย
กูว่าใช่
เฮ้ยเกือบนะเกือบ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
นะเกือบนะ
เกือบเกือบ
ราชากระบอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผิด
บาบูน อายอมไม่รู้ชื่อจริง
เรียกนารูโตะโมคะไปสองข้อแล้วพวกเรา
นี่คือเฉลยชื่อมันก็คือพญาลิงเอ็นมา
โอเอ็นมา
อ๋อพญาลิงเอ็นมาใครจะไปจำได้ว่าชื่อสัตว์อัญเชิญ
จำผิด เย้ย จำเป็นหงอคงไง
มึงเอาอากามารู้หรือว่าเอาพวก กามาอุจิมาดิ
เออ มีไอ้กามาอุจิไม่มีนะมีแต่กามาคิจิไม่ใช่เหรอกามาอุจิไหนวะกายไอ้กายดูจริงปะวะ
แต่ผมนำอยู่นะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
สามสองหนึ่ง
โคนัน ถูก
คนนั้นเป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอ้าซากุระ
ผิดครับ
เทนเทน
ผิดครับ
เฮ้ยอะไรวะ
โคนันสู้เชียว
ซาสึเกะ
ซาสึเกะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เอ้า กูงง มันเหมือนเสียตรงไหนวะ
นี่รอดูน้องรอดูรอดูซาสึเกะนี่นี่
อ๋อ
นี่ พอดีว่าตัดผมมา จะมาน้ำเหมือนแต่กูเป็นกิจไม่ใช่นะ
ก็พอเทียบไหนได้อยู่นะเนี่ย
ทำเหมือนพี่เป็นกิจไม่ใช่นะพี่ไม่ใช่อากาศนะน้องไม่ใช่
ไอ้กินโดนรำรัวๆเลย
พร้อมยัง
เอาละ
อันนี้ยาก
ว่าง่ายมันกวนตีน
สามสองหนึ่งไป
ริน
ลินเป็นคำตอบที่ผิดครับ
หน้ามาซะด้วยฮินาตะ
เอ้ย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 มีทรงมีทรงเหมือนมันทำ
ฮินาตะ
อินาตะเป็นคำตอบที่ผิดครับ
อ่ะมันบอกว่าอันนี้ยากแสดงว่ามันน่าจะยากเว้ย
เทนเทนผิดครับ
เนจิอยู่งานเนจิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนจิเป็นคำตอบที่ผิดครับต้องการคำใบ้เพิ่มไหม
เอามา
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ
สามสองหนึ่งไป
ถ้าสึกเอ้ยตอบไปแล้วนี่หว่า
เอาดิตอบเปล่า
อิทาจิ
เฮ้ยเออ
อิทาจิเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ไอ้อิทาจิ
ขึ้นนำอีกละ
ตัวโปรดนี้เราตอบนาน
ดูด้วยดูด้วยผมแม่งเอามาแค่แววตาถ้ามึงเอารอยย่นมาแรกกูรู้เลย
โอ้โห เฮ้ยทำดีว่ะ
ทำดีอ่ะ
ตัดต่อดี
เอาตัดต่อดี
ไม่มีเขาคงอิทาจิเลย
ไม่ไม่จริง
สามสอง
มันไกลกูไปเกิน
หนึ่ง ไป
โอ้ย อาเชิญดาวคนละตัวเลยค่อยๆไล่ทีละตัวอิดาจิไปแล้วซาสึเกะไปแล้วอิซุนะไปแล้วอะ
โอบิโตะ
โอบิโตะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
โอ้โห
ตัวแรกถูกเลยอ่ะ
ถูกดี
พี่รู้ได้ไงเอาดีๆพี่รู้ได้ไง
ก็มันมีตาเดียวมีมีเอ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 เลขหกอันเดียวเอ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 มีเม็ดอันเดียวใช่ยังไม่โต
อ๋อไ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 อเม็ด ข้างในอ่ะ เฮ้ยสองเม็ดพี่ดูดูสองเม็ดสอง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคจำผิดฟุกแล้วกัน
เท่าไหร่แล้ววะสามเท่าอ่ะ
จะนำพี่เหรอน้อง
ผมบอกแล้วว่าต้องต้องตัวนี้เลย
เฮ้ยหาที่วางโมเดลให้พี่เลยจัดให้พี่เลย
ได้ <laughs> มาเฮียเครื่องเริ่มร้อนแล้วว่ะ
เฮ้ยไกลต่อให้เยอะดิ
ตอนแรกนึกว่าจะแบบชิลไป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 หยุดก่อน
โอเค
เอาจริงเอาจริงเอาจริง
เอา เอามึงเอาจริงใช่ไหมเดี๋ยวกูนี่นี่ให้เดี๋ยวกูต่อให้ ตาเดียวพออยู่กับกายอ่ะไม่ต้องดูเยอะเละเละพอเละพอ
เรียกเขาว่าฮาตาเกะอนันต์ปุดเอามาดีเยอะไม่ไหวละ
อย่าอย่าให้อย่าให้ต้องใช้ในดวงแหวน
ขอกลับมาขึ้นนำหน่อยดิ
สามสองหนึ่ง
อาจารย์ไก่
ไม่ใช่
อาจารย์ไก่เป็นคำตอบที่ผิดครับ
กูให้คะแนนอีกแน่เลย พ่ออาจารย์ไก่อะ
ชื่อ
อ๋อ
ที่ใด
ใช่เหรอ
ถูกต้องนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่
ครับ
ดูว่ะ
โหดเกินอันนั้นเป็นโหดเกินตาเดียวด้วย
ของจริง
โอ้พี่เป็ดโอ้
ชื่อชื่อใดจริงป่ะ
ใช่ยามาโตะไดไมโตะได
รู้ได้ไงอ่ะ มันออกมาแค่ตอนเดียวเองป่ะไม่โตใดอ่ะ
ใช่ใช่
ไมโตะได
ออกมาแค่ตอนเดียว
ตอนตอนที่ไอ้ คากาชิไอ้
มันไม่สู้เจ็ดดาบนินจา
อะไร
อ๋อมันจะออกสองช่วงก็คือช่วงที่ไปส่งลูกเข้าโรงเรียนเจอคาคาชิ
ไม่แต่อันนั้นมันมันมันเป็นไอ้นี่เป็นย้อนอดีตตอนสู้กับมาดาระอดีตที่ใช้แบบเปิดประตูอ่ะไอโมงแปะประตูแล้วมันย้อนมันจะตายแล้วปลอมนี่หว่า
เฮ้ยไม่ใช่พี่ไอ้นี่มันตายเพราะมันสู้เจ็ดดาบนินจา
ใช่ ใช่แต่มันออกมาตอนย้อนอดีต
อ๋อมาตอนย้อนอดีตด้วย
ใช่เพราะคากาชิมันซึ้งไงที่แบบมันยอมเสียสละเพื่อสู้กับมาดาระย้อนอดีตว่าเฮ้ยเนี่ยคือคู่ต่อสู้ของเขาพ่อเลยออกมา
อ๋ออดีต อ๋อ โอเค
ถูกแต่พ่อมันตายเพราะสู้กับเจ็ดดาบนินจา
แล้วงี้พี่ก็ขึ้นนำแล้วเด็
สี่ต่อสาม แต่แต่
ไม่นึกว่าจะมีวันนี้
ไม่มีโอกาสที่กายจะขึ้นนำแล้วนะยากแล้ว
โอ้ยใช่หรอ
เพราะพี่คืออุซุบกิ
อุซุมากิจริง
นารูเป็ด
ไปต่อเลย
สามสองหนึ่ง
ทุกคนเลย
เฮ้ย
อาจารย์ไก่
อาจารย์ไก่เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เฮียแล้วคือโดนห้าสามไปเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ยากนะ
ยังอ่ะให้เป็ดโชว์ดิอยากโดนนำทั้งสองแต้มว่ะ
คาบุโตะวะ
คาบุโตะ
ผิดครับต้องการคำใบ้เพิ่มไหม
ไม่มีหูอ่ะ
ตึงอ่ะตึงจัดจัดอ่ะ
เอาใบเพิ่มแล้วกันผมอ่ะ
อ่ะครับไปเพิ่มครับ
สอง
เอามือทัดหูเราเลย
หนึ่ง
โอ้โห
ฮากาชิฮากาชิฮากาชิ
เสียคาคาชิ
ชัวร์ชัวร์
ใช่มีไฟ
เออ
คาคาชิเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ก็จำมีไฟฮะ
อ่าคาคาชิตอนปลอมตัวไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคไหมผมนี่พอตึงอยู่วะ
โอเคโอเค อันนี้มันไม่ได้ฉากสู้พี่ดูฉากสู้น้อง
อ๋อ
ฉากนี้พวกเด็กน้อยดูกัน
อ๋อเด็กน้อยดูกัน
เออ
สามสองหนึ่ง
เอ้ย
เทมาริ
ง่ายเกินเออ
เทมาริเป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอ้าจะบ้าหรือไง
เต้นเต้น
ผิดครับ
ซึนาเดะ
ผิดครับ
ซากุระมันย้อมผมชัดแล้วอ๋อ
ซากุระเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
กุนตีนทีมงาน
มันย้อมผมมันย้อมผมมันย้อมผมใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ซากุระใช่คนตีน
โอ้
คนตีนพี่พี่เบสเซนดีนะคือจำทรงผมได้ถูกป่ะ
เฮ้ยบอกแล้วบอกแล้วมันจำทรงผมแล้วไม่กูมั่วผู้หญิงไม่มีคนหรอก
เออ เอา เฮียกันหินตัวน้ำอีกละ
แล้วขอขึ้นหกแล้วละกัน
มาดิมาดิไม่ไหวละไม่ไหวละ
ขอน้ำก่อนสอง
ข้อต่อไปสามสองหนึ่ง
โอ้โห อาชูรา
อาชูราเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เชี่ยของจริงว่ะ
ก็ไม่ได้ตึงนะง่า
เชี่ยของจริงว่ะอันนี้อันนี้จริงพี่ดูแต่ว่าพี่รู้จักคนนี้แต่พี่จำถ้าถ้าเออจำไม่ได้เพราะใช้กระสุนจักร
จำชื่อไม่ได้ มันจะ คู่มันเป็นอินดา
กูรู้
เออเอารู้
รู้กูดูมาลูกเซียนหงวิถีไง
อ๋อรู้เหรออ๋อ เส้นหกวิถีใช่ใช่
เออเซียนเต๋าอ่ะ
เอาไปต่อไปต่อ
ไปสามสอง หนึ่ง
เชี่ยเนี่ยจัดแหละ
นางาโตะ
นางาโตะเป็นคำตอบที่ผิด
เอ้าโคนัน
อ๋อ
ถูกต้องนะครับ
โอ้ยโดนน้ำรัวๆเลยเตรียมเตรียม
แถวบ้านเรียกว่าลน
ห้าหกอู้
เพื่อห้าต่อหกเหรอ
อู้ลาก่อนโมเดลกายหงิดจ๋า
อีกเก้าข้อ
อู้ อู้เฮ้ยมันจะมีข้อที่เราโดนโมคะไปสองข้ออีกเจ็ดข้อป่ะโอกาสผมเหลือไม่เยอะแล้วผมจะปกป้องโมเดลของผมอ่ะผมจะปกป้องโมเดลของผมได้ไหมมาดูกัน
เหลือหกข้อ เดี๋ยวเจอกัน
สาม สอง หนึ่ง
อาจูระอาจูเระฮินาตะ
อินาตะเป็นคำตอบที่ผิดครับ
พี่ไม่มั่นใจสองตัวอันนี้จีป่ะ
ผิดครับ
พี่รู้หรือพี่ไม่รู้ชื่ออ่ะพี่ใบให้น่าจะเป็นขีดจำกัดสายเลือดป่ะเป็นขีดจำกัดสายเลือดตัวเนี้ย
ฮาคุ
เออฮาคุใช้เข็มอ่ะไอ้ใช้กระจกอ่ะ
ฮาคุเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคร
โอั
บ
พี่เป็ด้ดูดูนี่ปึ๊บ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 คาถาฮาคุ
เอ้ยใช่เหรอ
เออจะไม่รู้ได้ไงพี่
เฮ้ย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 
ท่านรักษาโอ้ยของจริง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ที่นี่ว่างดู TikTok เยอะแน่เลยเชี่ย
กี่แต้มแล้วกี่แต้ม
ว่าว่างดูเยอะแน่เลยเชื่อไม่รู้ชื่อลืม
ฝึกแต่เด็กอะพี่โทษดี
ตัวดีตอนนี้พี่ดูอยู่
ไม่รู้ฝึกทำไม
พี่พอดีตัวนี้พี่ดูตั้งแต่ปสองเอ้ยมสองไงมันนานเกินฮาคุอะ
มสอง อ๋อเออมันนานจริงเพราะมันโผล่มาตอนภาคสะพานนารูโตะภาคแรกๆเลยเป็นตัวร้ายตัวแรกของเรื่องเลยครับและเป็นตัวร้ายที่ค่อนข้างดีคู่กับซาบุสะ
แรกๆใช่ เท่ด้วย
เท่โผล่มาทีนึงตอนมหาสงครามนินจาออกมาเป็นศพเดินได้สัมภเวสีคืนชีพต่อดิ
สงครามนินจา ไอ้กิจดูอยู่เปล่าไอ้กิจดูกู
กิดู
นี่จริงๆเฮ้ยไม่พี่ว่า
ไอ้กิจนี่คือแบบโดนเลี้ยงมาตักตัก
พี่ว่าไอ้กิจน่าออก อี พี ดีนะไอ้กิจ
ทำไมพี่
เล่นเป็นนินจาเหมือนนะ
อ๋อแบบเนียน
มันปลอมมันปลอมตัวเป็น
พังตัวพังตัว
มันปลอมตัวเป็นไม้ได้
ต้นไม้
เออเป็นต้นไม้ได้มายืน
เปิดกันแรงไหมเปล่า
ต่อไปสาม สอง
ถึงเวลาทำโด่งแล้วน้องๆตัวอะไรวะ พี่รู้เหรอ
เพน
เพนเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
เทนเทน
เทนเทนเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ชิกามารุ
อิกามารุเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
โอ้ยพี่แป๊กแม่งโหดเกินไป
โอ้โห
ดู
ดู ดู
เย้โคตรตึง
ดู ของจริงครับน้องๆ
อันนี้รู้เพราะอะไรตุ้มหูใช่ไหม
ตุ้มหูตุ้มหู
หกต่อเจ็ดปึ๊บปึ๊บอ๋อถ้าว่าผมจะพลาดที่เป็ดไม่ได้เลยแม้แต่ข้อเดียวไม่งั้นผมจะไม่มีโอกาสชนะแล้วมันจะเป็นเสมอ
ใช่ ใช่ ซึ่งผมก็เชียร์ศักดิ์ศรีนะเจ้าของช่องอ่ะ
โอ้ยมาดิ เชื่อมาในตัวผม
รอดู
มา
สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ
โอโรจิมารุ
โอโรจิมารุเป็นคำตอบที่ผิดครับ
นางาโตะตอนสัมภเวสีคืนชีพ
เออ
นางาโตะเป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอ้าเป็นโชว์ดิ
ผ้าเนี่ยหลอกดูเลยนะผ้าเนี่ยหลอก
คำนวณมาคำนวณมาวิเคราะห์วิเคราะห์
ไม่ผ้าหลอก เสื้อสีดำเซก็หนึ่งในแสงอุตสา
อ๋อแสงอุตสา
น่าเป็นแสงอุตสาแล้วก็ดูจากพื้นหลังนะครับคือเราต้องวิเคราะห์จากจากด้านหลัง
ต่อสู้ฉากต่อสู้พี่เป็ดเซียน
ใช่จาก จากต่อสู้แล้วน่าเป็นต้องแบบดิน
หาพี่เป็ดเซียน หน้าดิน
แสดงว่าไม่ใช่สงครามนินจาป่ะวะ ชื่อเชี่ยอะไรวะมันจบนานแล้วไงมันจบนานแล้วไงเราตัว ที่ดันปะ
อีดันเป็นคำตอบที่ผิดครับ
พี่ดันไม่ใช่ไม่ใช่
มาดาระ
ไม่ใช่พี่ไม่มีทรง
มาดาระเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ผมของงอกกันไปเพิ่ม
อ่ะขอไปเพิ่ม อ๋อต้องอ๋ออ๋อ
เฮ้ยมีหันจอกลับด้วยกันไปเปล่า
ขอเช็คก่อนขอเช็คก่อน
แสดงว่ายากแสดงว่าต้องเซฟ
หันไปนี่คือนี่เลย
โอเคโอเค
เอ้ยเลยฮะ
เอายัง หนึ่งสองสาม
หุ่นเชิดของยาโจ
โอ้โห แล้วมันต้องมีชื่อกระเป๋าตัวที่
ก็ยาโจอ่ะ
ตัวที่เท่าไหร่
หุ่นทั้งสิบเอ็ดตัวของยาโจยาโจ
ยาโจไม่เอ้ยเอ้ยแต่ยาโจก็ได้
ยาโจเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
อันนี้ไม่ใช่หุ่นอันนี้ยาโจ
ที่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ยา ไม่ไม่อันนี้เป็นหุ่นไอ
อ๋อยาโจอย่าบอก
อันนี้อันนี้ต่อสู้กับโซลิ
อย่าบอกนะไอ้ที่นี่คือยาโจเนี่ยไอ้ซ้ายมือเนี่ย
เออน่าจะเป็นไอเชียนี่ไม่ไม่ต้องอยู่ตรงนี้เพราะมันบังคับจากข้างหลังชัวร์
เอาแล้วจบเลย
อาจารย์เองตัวเอง
อันนี้ไม่ได้ใบ อันนี้มิด
นี่
ไม่มีไม่มีโครง
มันเอา
ไม่มีอะไรเลย
เหลือสามข้อเจ็ดเท่า
ใครได้สองก่อนชนะ
ไอ้เหี้ยข้อแบบสูสีอ่ะ ใช้มือซ้ายเหรอผมใช้หูซ้ายแล้วกัน
อ่ะได้ได้
หูขวาดีกว่าขนาดกว่า
ข้อต่อไป สาม สอง หนึ่ง
กูก็ไม่รู้หมดเลย
ดีดีดีกูไม่ลงไวกว่านี้หัวกูน่าจะลั่นโป๊ะ
กูกูก็ไม่รู้หรอกว่าใครเอาจริงแต่ดูจากทรงแล้วอยู่ในน่าจะเป็นที่หมู่บ้านโคโนฮะอยู่ในหมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือ
เฮียใครได้ข้อนี้คือได้เปรียบมาก
อากามารุ
กามารุ
เอาฮาไปเลย
ไอสัตว์อากามารุเป็นหมา
ซูนาเดะ
ซึนาเดะผิดครับ
กูพอแล้วเต้นเต้น
ผิดครับ
เฮมาริ
ผิดครับ
มึงไม่ตอบให้หมดเลยวะไอสัตว์
พออิโนะ
เอออีโนะไม่ใช่อีโนะ
อิโนะเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ไอแมลง
ชิโนะ
ผิดครับ
โอ้ยกูจะเอาทั้งเรื่องแล้ว
เฮ้ยมึงจะทั้งตระกูลนินจาเลยไอสัตว์
ผมเอาคำใบ้แล้วไม่เอาแล้วอันนี้ยอม
เสร็จแล้วเปล่า
ขอสักอันหนึ่งแล้วกันเนี่ยมันตอบแบบโลก
กูได้ไหน
คุณนายผิดครับ
มันตอบจนกรรมการสายหัว กรรมการบอกจะทั้งเรื่องแล้วครับ
มันเอาสีเหลืองมาหลอกเราแน่เลยพี่เป็ด
ใช่ใช่อันนี้ได้เป็นสีเป็นผ้าคลุมใช่ป่ะ
คุชินะ
ผิดครับ
ล็อกลี
ไอ้นู่นเลย
อ้าวจินตนาการสำคัญของความรู้
ล็อกลีผิดครับต้องการคำใบ้เพิ่มไหม
อ่ะ
สาม สองหนึ่ง
ก็หนึ่ง
โอ้โห
พี่นาตะ
เฮ้ยเออ
อินาตะถูกต้องนะครับ
ก็มาดิไม่ได้ตึง
เฮ้ย
ยายฮินาตา
แปดต่อเจ็ดเหลือสองข้อสุดท้าย
เอ้ยรู้ได้ไงวะ
ผมโอ้
จมูกจมูก
มาไล่ทั้งหมู่บ้านเลยไอ้สัตว์ในหมู่บ้านเหลือใครมั่งอ่ะ
เฉลย
เหลือใครให้ไล่อ่ะ
จมูกจมูก
จมูกอ่ะ
มันเอาสีผมสีเหลืองมาหลอกเรา
มันจะเหลือใครอีกในหมู่บ้านอ่ะ ครบนินจาแล้วอ่ะ
เรา เราเป็นการลดตัวละครลงไง
โอเคโอเค
ค่อยๆลดด้วยกัน
เฮ้ยไกลกี่จำแล้วนะ
เอาอะไรเอาอะไร
โอ้
แปดเจ็ด
แล้วเหลือกี่ข้อ
สอง
อ่าถ้าผมตอบถูกข้อนี้คือเกมจบแล้ว
แล้ว อ่ะโอเค
ตัดสินกันเกมสุดท้ายอ่ะขอยืนดูตรงนี้เลยแล้วกัน
อันนี้ อันนี้ยากมาก
อ่ะให้พี่ตอบก่อนปะล่ะ
อ่ะ
อ่ะโอเค
ขอไปตัดสินเกมสุดท้ายเถอะว่ะ
พี่เป็ดจะตอบก่อนนะ
อ่ะขอตอบก่อน
พี่แน่ใจนะ
เออโอ้โหมัน
อันนี้ยากนะ
มันไล่มาหมดแล้วเหลือใครอีกอ่ะ
สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ย ถามจริงพี่เป็ดรู้จริงเหรอ
ไม่เราสังเกตจากนี่แสดง
ถ้ากูตอบกูใส่ตมะ
แสดงว่าโดนไอ้นี่มา
โดนอ๋อโดนโดนปาดโดนปาดมา
โดนมีแผล
โซโล
เฮ้ยอะไร ไม่ใช่แต่เหมือนโซโลนะ
เหมือนเหมือน
มันโดนปาดมาใช่ไหมต้องเข้าโรงพยาบาลแสดงว่าเข้าโรงพยาบาล
อ่า
ล็อกลี
ล็อกลีเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ไอ้ไก่
วิเคราะห์ไปหนึ่งนาที
มั่วหมด
จิระยะ
จิระยะเป็นคำตอบที่ผิดครับ
อุ้ย แล้วมึงทำหน้าเหมือนถูกทำไมวะไอ้หยอ
คนตีน
ใช่เหรอวะ
จริงๆข้อนี้กะแจกให้เป็ดอยู่แล้วอยากไปตัดสินเกมหน้าแต่ว่าไม่รู้จริง
ต้องการคำใบ้เพิ่มไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาครับ
สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ย หน้าบึ้ง
แล้วว่ามาจะเร็วสักแค่ไหน ก็ต้องแพ้ลาลาไปก่อน
อยู่ในสงครามนินจาปะ
ตัวไม่รู้ตอนนี้แต่ผมว่าชิโนนะ
โจจิ
โจจิเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ชิโนะอะไร
ชิโนะผิดครับ
อ้าวไม่ใช่หรอ
มึงหลอกกู
กูไม่รู้พี่
ต้องการคำใบ้เพิ่มไหมครับสาม
เอาครับ
สอง หนึ่ง
ไปเยอะนะ
อุ้ยจมูกใหญ่จังใครวะใหญ่
ตัวอะไรวะจมูกใหญ่อ่ะ โจจิมึงรู้เหรอ
ไม่รู้
โจจิร่างผอม
ตัวจิเราตอบไปแล้ว
โจจิร่างไม่เผื่อมีเผื่อมีร่างอ้วนกับร่างผอม
ไม่ใช่
โจจิร่างผอม
โจจิเป็นคำตอบที่ผิดครับ
กูยอมมาเลย
เฮ้ยถ้าพี่ยอมข้อนี้คือเกมหน้าพี่มีโอกาสพลิกแล้วนะ
อ่ะแต่ถ้าเสมอกันล่ะ
ถ้าเสมอก็ต้องไปตัดสินกับเขาอื่นเหรอผมอยากตัดสินกันตอนนี้เลย
อ๋อแป๊บนึงนะมันเหลือสองข้อไม่ได้เหลือข้อเดียว
เอาเหรอ
ใช่เมื่อกี้นับผิด
อ่ะงั้นข้อนี้โมฆะป่ะ
อ่ะได้
ตัวอะไรวะเนี่ย
รู้ไหม
โอ้ไอชื่ออะไรนะไอหุ่นเชิดป่ะฮันคุโร่ตัวประกอบ
ตัวประกอบจริงตัวประกอบตัวประกอบโดนไอ้ซาโตริจกไปแล้วอันนี้ข้อสิบเก้า
ใช่
คะแนนคือเจ็ดต่อแปดป่ะ
เจ็ดต่อแปด
อ่ะ
ข้อต่อไปพร้อมนะ
พร้อม
สาม สองหนึ่ง
เน้นกดไวไม่เน้นตอบ
เทนเทน
เทนเทนเป็นคำตอบที่
เห็นตอบมาเยอะเลยตัว
ผิดครับ
พร้อมใบเพิ่ม
จิระยะ
ไม่ใช่พี่
จิระยะผิดครับ
ตัวนิดเดียวเอง
ขอคำใบ้เพิ่มใช่ไหม
เฮ้ยยังไม่กินเว
อ๋ออยู่เลย
คำใบ้นะสาม สอง หนึ่ง
อ๋อ ผมเพื่อพี่เลยผมจะตัดสินกับพี่เกมหน้า
ใช่เหรอ
เชิญเลยครับใส่แหวน แสงอุตสา
แต่อุตส่าห์ไม่มีกระเป๋า
มันมีนะคุณมันปิดตัว
ไม่มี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 แต่กูบอกไม่ค่อยมี
มันมีตัวหนึ่งพี่ที่มันแบบมันจะใช้อุปกรณ์เยอะๆในแสงอุตสา
โอ้ยแย่แล้ว แย่แล้วมันคือตัวใช้ระเบิด
เมื่อตอนต้นพี่เป็ดผมขโมยแต้มพี่เป็ดมาหนึ่งแต้มตอนนี้ผมขอคืนตัวใช้ระเบิดเดดิพี่จัดเลยข้อนี้เราไปตัดสินกันเกมหน้าเนี่ยผมใบพี่เลย
มึงไอ้กูไอ้กูตอบป่ะ
เออตอบเลย
เดฮิดาระ
เออใช่
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เออมาเลย
อ๋ออ๋อนี่คือใบพี่
เออ
กูนึกว่าเดดิคือตอบเดดิ
ไม่ใช่ใบเออ
อ๋อใบเอเค
เบิร์ด
ใจใจอยู่แล้ว
มีศิลปะ
ข้อสุดท้ายอันนี้ตัดสินมา
แปดเท่า
ตัดสิน
แปดเท่าข้อสุดท้ายข้อตัดสินอย่าเพิ่งเปิดช้าจากมุมไกลพี่
อ๋อให้ดูไกล
ให้ดูไกลแล้ว
ไม่กล้องมึงทันเหรอกล้องมึงเห็นเหรอกล้องมึงอะ
กล้องไม่ต้องเห็นเราใครมากดได้ก่อนข้อสุดท้ายปึ๊บ
หน้างานเลยว่ะ
นี่หลังต้นไม้จบจบผมรูซ้ายพี่รูขวา
เอางี้ไหมข้อสุดท้ายใครตอบผิดโดนหักหนึ่งคะแนน
อุ้ย
จะได้ไม่ต้องตอบมั่ว
เออ
เอาว่ะ
ได้
ได้
สาม สอง หนึ่ง
อุ้ย
วรยุทธ์ใต้หล้าตัดสินแพ้ชนะ วัดที่ความเร็ว
อุ้ยโจจิโจจิ เฮ้ยไม่สมศักดิ์ศรีข้อสุดท้ายเลยว่ะ
เออข้อสุดท้ายมึงนี่มึงก็
โจจิ
โจจี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
พี่เป็ดก็ไม่ได้ตึงนี่หว่าแสงอุตสาหฝ่ายชนะไป
ข้อที่ผ่านมาคือยากหมดเลยนะมองไม่ออกเลยมาตายโจจิ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นข้อที่แบบ easy bro แต่ก็ผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเชิญพี่เป็ดพาผมไปฟิตเนสของพี่เลยครับ
อย่างน้อยไม่เสียศักดิ์ศรีอย่างน้อยอย่างน้อยแบบโอเคอะก็ก็
แต่ แต่ได้มันอยู่
ก็ได้ใจเต้นหน่อยกายผมว่าได้เมื่อกี้ก็ใจเห็นวิ่งป่ะไม่ได้กายวิ่งวิ่งวิ่งใหญ่กว่าได้ตื่นเต้นอะได้จริงจังอะ อ่ะไป
ธรรมะย่อมชนะอธรรมไม่มีอยู่จริงไปครับตัวแทนฝั่งโคโนฮะ
โอ้เมื่อกี้กูเห็นนะทำวิ่งใหญ่เลยอะ
<laughs> จำยับเลยกูไอ้
เฮ้ยหนักไปว่ากาย
อันนี้คือลูกเหล็กทั้งหมดของบ้านพี่เป็ดไปเลยพี่
อ่ะใช่
ไม่ต้องห่วง
แล้วก็เครื่องไอ้เนี้ยก็โดนมึงป้ายยามอีกทีนึง
อ่าถูก <laughs> ถ้ามีอะไรผิดพลาดเมียเหยาคอยช่วย
ใช่เหรอ
ขั้นแรกคือผม
ขอ
ขอหนึ่งทีพอหนึ่งทีพอหนึ่งทีบททำโทษหนึ่งทีพอ
ปก อันนี้ อันนี้ปกติพี่ยกแบบยี่สิบ
ยี่สิบอ๋อโอเคขอสิบทีครึ่งเดียวพอ
ไม่ใช่ไปถึงหนักหนักแค่ยี่สิบ
อ๋อหนักแค่ยี่สิบ
ยี่สิบนี่คือต้องมีคนช่วยนะปกติอะเอาแบบถูกฟอร์มเลยป่ะ
กูกูรอกูรอช่วยก่อนกูรอช่วยก่อนพี่เป็ดกูแตก
ว่ามึงคนละข้างกับไอ้เหยาดีกว่าไอ้เนี่ย
ไอ้เหยาเรารอช่วย
ไอ้เหยาไอ้เหยาคนละข้างดิคนละข้างหน่อยดิน้อง
แต่แต่จริงๆอ่ะทุกคนไอ้บาร์เบลอ่ะมันไม่ควร save ข้างเดียวแต่อันนี้เป็นแบบ machine ไม่น่าเป็นไรเพราะถ้า save ข้างเดียวมันจะแรงไม่เท่ากันไง
อย่าเพิ่ง save
อ่านี่ผมไม่ได้ออกแรงนะไม่ได้ออกแรงเลยนะ
เอาเลยนะ
หนึ่งทีพอไอ้เป็ดโชว์ให้น้องๆมันดูหน่อยว่าซึมากินารุโตะมันล่ำแค่ไหน
อันนี้ก็แตะแหละ
ดันขึ้นมาไหวพี่ไหวนี่นะผมไม่ได้ออกแรงนะ เออแล้วเจอกันครับ
คณะ
แสงอุตสาเก่งที่สุดพี่เป็ดมีอะไรจะพูดไหม
ไม่ว่ามาจะรู้แค่ไหน
ก็ ผมทำที่แล้วครับผมทุกคนก็
แม้ว่าหมาจะเร็วสักแค่ไหน
เอาจริงไม่คือผมกำลังคิดอยู่ว่าจะแบบมีใครที่สามารถล้มไอ้กายได้ไหมแต่แต่แต่
อ๋อนารูโตะเหรอ
เรื่องอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดผมล้มไม่ได้ในโลกนี้ก็คงไม่มีใครล้มแล้วเพราะว่า
อันอันนี้เรื่องจริงครับผมเห็นคนที่สูสีสุดก็คือพี่เป็ดอะ
อันนี้ อันนี้เปรียบเสมือนแบบฮาชิรามะกับมาดาระ
มาดาระเอ
นารูโตะกับซาสึเกะ
อชนหมัดชนหมัด
นี่คือนี่เลย
เออ
นี่คือแขนขาดตอนสุดท้ายสู้คางุยะนี่คือตึงแล้วแต่ว่าไอ้เหี้ยวันนี้นารูโตะแพ้จิ้งจอกก็หางมันง่วงมันแดกเยอะ
คุณมาหมดแล้วเจอกันทุกคนบาย